ฉันอยากเป็นสีชมพู
ฉันอยากเป็นสีม่วงจะเป็นปีกด้วยจ้ะ
มาลิตาโพฮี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 
อุ๊ยสถานที่นี้น่าไปจังเลยอ่ะ
อุ้ยนี่มันวัดผาซ่อนแก้วนี่นา
ไม่ใช่มันคือน้ำตกตาดสูง
มันคือวัดผาซ่อนแก้ว
น้ำตกตาดสูง
วัดผาซ่อนแก้ว
น้ำตกตาดสูง
ผาซ่อนแก้ว
นั่นเป็นเพราะเรา เกิดมาคู่กัน นี่แหละสวรรค์สรรสร้างมาให้เจอ ไม่ต้องแคร์เสียงใคร เสียงหัวใจยังไงก็ร้องเป็นชื่อเธอ
วัดก้อนก้อนก้อนแก้ว ก้อนแก้ว
ฉันได้คนมาสนุกแล้ว
นี่นางทองในโทรทัศน์อันนั้นมันคืออะไร
มันคือนครหลวงเวียงจันทน์
โอ้วิ่งไปไกลกว่าเราเลย
อ่าคุณหนูค่ะเสาร์อาทิตย์นี้คุณเอกชวนไปเที่ยวค่ะไปเที่ยวกันที่ไหนดี
ที่อื่นใครครับไป น้ำตกตาดโตนค่ะ
พี่อึ่งไข่คะอยากไปวัดป่าซ่อนแก้วค่ะ
วัดป่าซ่อนแก้วหรือวัดผาซ่อนแก้วคะหนู
วัดผาซ่อนแก้วค่ะ
ไม่ได้นะไม่ไปไม่สวยที่จะเลือก ไปน้ำตกไปวัด ไปทำไม
ไปทำ
แล้วทำบุญอะไร
เออลงทานมั้ย
มีด้วยนะ
ฉันจะไปเที่ยว
เดี๋ยวเอ้ยมาไหมเออยังก็
ทำไมถึงอยากไปคะขอพี่ขอเหตุผลในแต่ละที่ที่หนูอยากไปท่องเที่ยวหน่อยค่ะเช่นน้ำตกตาดโตนโอ๊ย น้ำเอ่ยวัดวัดผาซ่อนแก้ว บอกคนละหนึ่งเหตุผลค่ะเริ่มจากคุณหนูมายเลยค่ะเหตุผลก็คือทำไมถึงอยากไปเที่ยว
มานั่งก่อน มานั่ง
ตรงนั้นค่ะมันมีอะไรวิเศษวิโส
ก็อยากเล่นน้ำอะค่ะ
อยากเล่นน้ำแล้วคุณ หนูเมย์ล่ะคะ
ได้บุญค่ะ
ได้บุญเออในแต่ละคำถามก็แตกต่างกันไปค่ะโอ้ความคิดลืม <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะไปบอกคุณเอกให้นะคะ
ได้ค่ะพี่อึ่งไข่ อะไรวะ
โอ้ยสองใบก็นับ
มันก็พอสองร้อยอยู่นะ เอามา จะนับ จะนับ
ฉันว่าเงินฉันเยอะอยู่นะ
โอ้สงสัยคุณพ่อคุณเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมชื่อชาคิว
อ้าวทำไมเธอถึงรู้
ก็มันมีแต่เงินโดเรมอนเลย
อุ้ย
คุณหนูคะพี่มีอะไรจะมาบอกค่ะพอดีว่า เราไม่ได้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเอก มีธุระค่ะติดธุระ
อ่าไม่ได้ไปเลยเสียใจจัง
เอาไว้โอกาสหน้านะคะ คุณหนูพี่อึ่งเป็นกำลังใจให้ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่อึ่งไข่